สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแมวสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก นั่นก็คือ แมวสฟิงซ์หรือ Sphynx นะคะ ซึ่งน้องมีฉายาที่น่ารักมากๆว่า กระเป๋าน้ำร้อนเดินได้ค่ะ จุดเด่นที่สุดของแมวสฟิงซ์ก็คือลักษณะ ไร้ขน ใช่ไหมคะ แต่อันที่จริงแล้ว พวกมันไม่ได้ไร้ขนโดยสมบูรณ์นะคะ แต่มีขนนุ่มละเอียดสั้นๆ ปกคลุมทั่วร่างกาย ให้สัมผัสเหมือนเปลือกลูกพีชค่ะ น้องจะไม่มีหนวดและขนตา มีดวงตากลมลึกคล้ายเลมอน ผิวหนังก็จะมีรอยย่น และสามารถมีสีและลวดลายได้หลากหลาย เหมือนแมวทั่วไปเลยค่ะ และที่มาของฉายา กระเป๋าน้ำร้อนเดินได้ ก็เพราะว่า ตัวของน้องจะอุ่นนุ่มเมื่อสัมผัสค่ะ ส่วนลักษณะนิสัย แมวสฟิงซ์เป็นแมวที่ฉลาด อยากรู้อยากเห็น และที่สำคัญคือ ขี้อ้อน เป็นมิตร และช่างพูด มากๆค่ะ น้องต้องการการดูแลเอาใจใส่จากเจ้าของสูง ผู้เลี้ยงจริงในกระทู้ก็ยืนยันว่า น้องขี้เล่นและขี้อ้อนมากจริงๆค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยนะคะ ว่าแมวสฟิงซ์เลี้ยงยากไหม คะคำตอบคือ ไม่ยากค่ะ ผู้เลี้ยงบางท่านบอกว่า ดูแลจัดการง่ายกว่าแมวมีขน ในแง่ของการที่ไม่มีขนร่วงนะคะ แต่ก็ต้องดูแลเรื่องผิวหนังเป็นพิเศษค่ะ เพราะไม่มีขนปกป้อง และต้องจัดการเรื่องความมันบนผิวหนังค่ะ แล้วราคาแพงไหม คะคำตอบคือ แพงค่ะ เนื่องจากเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้เป็นที่นิยมในไทยมากนัก จากข้อมูลในกระทู้ เกรดเลี้ยงเล่นทั่วไป ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 100,000 บาท ขึ้นอยู่กับฟาร์มค่ะ แล้วอากาศร้อนในไทยเป็นอุปสรรคหรือไม่ คะคำตอบคือ ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ในทางกลับกัน อากาศร้อนในไทย ถือว่าเหมาะสมกับน้องมาก เพราะน้องไม่มีขนค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือ เรื่องอากาศเย็นค่ะ แมวสฟิงซ์ทนความหนาวไม่ได้เลยนะคะ หากเลี้ยงในห้องแอร์จะมีอาการตัวสั่นจำเป็นต้องมีเบาะอุ่นๆ หรือที่นอนอุ่นๆให้น้องค่ะ นอกจากนี้ น้องยังเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างบอบบาง และอาจมีแนวโน้มเป็นโรคหัวใจได้ จึงต้องระวังไม่ให้เลี้ยงจนอ้วนเกินไป และที่สำคัญต้องเลี้ยงเป็นแมวในบ้าน หรือ Indoor Cat เท่านั้นนะคะ